โตเปื่อยอยู่ มันจะติดเหลืองจะแนะนำ
รอบสองพี่น้อง ทีมงานก็
เอามาดูครีมนะเธอ
บอฉันบริทายเห็นขา เห็นแต่หัวหนนะ
เปล่าปีดที่ใส่อยู่เก็บไปกับพ่อ
ปาร์ตนักร้องหนุ่มป๊อกกี้สีเสดิร์ดมันยกกำปั้นเด้
ว่าอีนี่ ฝ่าแต่งหันใช่ไหมแอบ มาแต่งหน้าไปแต่ง
อันนั้นหมอว่านี่คือ
อ๋อนี่มาขนาดเด็ก
รอบสองแต่งหน้าเสร็จแล้วพี่น้อง
ทำงานเลยนี่ไปทำงานเลย
พี่บอกว่า
ไปหาที่อื่น
ของเขามันมาขนาดของเขาหรือของเขา
กีบ
อ๋อนี่
เอ้าไม่ชอบกระทุง
ใช่นี่
สวยมากแต่ละคนต้องขออนุญาตแทนกล่องนี้ให้แม่ยิน แม่ยินคือเลิศเด้อสูงจักหน่อยนี่สภาพเดินแบบเลย
ฉันมาหลดดอกฉันมางามดอก
กระส้มไปที่ละคนแหม
ก็มาส้มฉันจากเทียเอาออกไปสินบางห้างหนูอยู่
การละเล่นเมืองไทยเด้อนี่บางอย่างนี่
ใหญ่เขาหยอกกันซื้อเนาะ
การละเล่นธรรมชาติ
ละเล่นกันละเล่น
แต่สวยจริง ๆ เด้อ
อันนี้มาขนาดมาขนาด
เมียปอนี่หันเลิศ
สวยจนมาเฮา
พี่ตุ่มหู
มาขนาดเขาอยู่ใส่
ใส่แล้วฉันสื่อต่อเด้อ
นี่เนี่ยปล่อยเด็กๆดู
สื่อต่อ
อันนา
เร็วๆมาดู
พี่น้องเดี๋ยวขอสิไปเด็กหน่อยให้เบิ่งเด้อขันใจอยากเห็น
น้องไม่เขาไม่เที่ยว
คุณน้องได้อยู่นี่เอาไปใส่
ที่ไม่อยากพี่ไม่ปล่อยเด็ก ๆ เพราะว่า อ่ะตัวแรกนะ
มันต้องไปย่าม
อ่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ดูแลมันปล่อยได้
อีนี่บ่ปานใดเด้อพี่น้องเด้อตีนี่น้อยนี่เบิ่งเบิ่งพุ่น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 
จะใส่
ปั้นขี้เจียม
ใส่เยอะ
มานะมานี่เร็ว
โอ๊ย
ใช่หรอ
มีคนเหรอมาเล่นข้างหลัง
เดี๋ยวเราจะไปอยู่
หมาอยู่บ้านนี้มีประมาณจักตัวปะห้าตัว
โอ้ผมก็พังหมดละก็เลยเอาน้ำขอบ
มีประมาณห้าตัวป๊าดเบื้องหลังพี่น้อง รอชมคืนนี้เลยที่แฟนเพจผึ้งน้อยคิ้วแตก
ออกกำลังกาย
คิดดื้อคิดดื้อได้ยินหน่อยๆนี่
อันนี้ให้คลิปบอก
อืม
เขาชมคืนนี้จะได้ละในคลิปมันจะเป็นมืออะไรบ้าง
สะโพดมือนี่เลย
อืม
ป๊าดพี่น้องเบิ้งพุ่น
เรียวเลยเนาะ
ปล่อยมากแล้วก็ยากเวอร์
มันไม่เกี่ยวทุกที่บอกเราเนี่ยบอกเป็นที่
เอียน่านี่หันจักสิเป็นจิ้งโจ้จักสิเป็นจิ้งเหลน
การฉันปล่อยที่ซื้อของมาอย่างแพงมึง
คอกนี้ก็เปลี่ยนไปสามสี่คอกแล้ว
มาขอเป็นไง มือมันเดิม
ของตั้งแพงนึงมันก็ซื้อมาย่างซื้อของไงแบบบางทีหมามันก็ต้องได้เรียนรู้ไงว่าจุดไหนเป็นจุดของมันบริเวณของมัน
ขอหนึ่งนะคะ มีขอหนึ่ง
พี่น้องเบิ้งขัดปล่อยออกมาคือแบบ จะเบิ้งยี่น้อยๆนะ <laughs> มันสู่ได้พี่น้อง มันสู่ได้อีตัวน้ำตาลน่ะพุ่น
ซื้อไว้ไม่บอกงานดูหลายเนาะ
เวลาไม่เห็นอย่างเวลา
เอาน้ำหอมไปใส่
แต่งตัวก่อนเด้อ
ไม่รู้เลยเนี่ยเธอเป็นคนเก็บมานะ
แต่งตัวก่อนพี่น้องเขาที่เขาอยากไปแต่งตัวกันเด้อหน่อยหนึง
ของเธอเป็นคนเก็บมา
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สถานที่ไลฟ์สดเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนบนสถานที่คือแบบกว้างมาก อันนี้ก็จะเป็น นักร้องหญิงบ่นี่ ไม่นักร้องหญิงผู้เก่าผู้เดิมไม่ใช่บ่นี่
แม่นจ้าผู้เก่าผู้เดิมจ้า
อุ้ยเปปังปุริเย่เนาะ นู่นก็ไทยหันคนนั้น ฝั่งในสิเป็นฝั่งของนักดนตรี เราก็ปล่อยให้นักร้องแดนเซอร์แต่งหน้าแต่งตัวไปก่อนนะคะพี่น้อง เวทีน่าจะขึ้นอีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่ง ประมาณ2 ทุ่มครึ่ง2 ทุ่ม นะชมแบบบรรยากาศเบื้องหลังไปก่อน นี่เลย กับข้าวกับน้ำพี่น้องกับข้าวกับน้ำ มีอย่างนี้ ดูก่อนกับข้าวกับน้ำวันนี้ ปลาส้ม ปลาส้ม ทอดปลานิลนะนี่ปลาพี่น้องปลานิลตัวใหญ่ๆด้วยนี่ เนื้อแบบแน่นๆเด้อ แล้วก็ปลาแห้ง นี่เมนูเด็ด แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้นี่แสบแห้งพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ตำบักหูยังหอมาอยู่ ตำบักหู ปลาร้าโตโต้ แล้วก็มีน้ำชานิดหน่อย กับข้าวกับน้ำพี่น้อง บรรยากาศอุ้ย สถานที่คือกว้างมากพี่น้องคือห่างจากผู้คน เดี๋ยวขอปิดก่อนหน่อยนึงเพราะว่า อย่าเพิ่งยังบ่มา เบื้องหลังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศ ไลฟ์สดที่ผึ้งน้อยแฟน อุ้ยขอบอกผิด <laughs> ไลฟ์สดที่ผึ้งน้อยคิ้วแตกแฟนเพจ ประมาณ2 ทุ่ม ครับ
มาพ่อมายกเหล่าจักหน่อยนึงแล้ว
บรรยากาศอันมวลซื่นโฮเซล วันนี้เราไม่ใส่แมสนะ เพราะว่าเราจะใช้ face shield face shield เอาพี่น้อง เพื่อสิได้บ่บดบังรัศมีความงามของแดนเซอร์กับนักร้องเด้อ
อยู่โรงเรียนเดี๋ยวโรงเรียน
ขออนุญาตพาทัวร์นิดหน่อย
โอ้ อะไรหรอก
เขาเอ่นว่าไฟยังวะนี่
จ้างก็ตอบไปหนึ่ง
ไฟอิเล็กทรอนิกส์บ่
งานหนา
บ่แม่น
งานหนาจ้างนะ โอ้ครับแม่นครับผม
ไฟอิเล็กทรอนิกส์บ่
ไปแผนกไล่ครับ
แผนกไล่พี่น้อง โต๊ะคนเดียวคุมหมด พูนะ ตู้เตอร์พี่น้อง มาแล้วมาแล้ว ตัวแม่มาแล้วผึ้งน้อยคิ้วแตกนะพี่น้องผึ้งน้อยคิ้วแตกอีจี้สิน ทักทายพี่กองในอีปอกมื้อนี้รับบทเป็นหยัง
ระบบนางเอก
มื้อนี้ได้แสดงหยังบ่
บอ
<laughs> เดี๋ยวพารอก่อนพี่น้อง อาจสิบุญไหว้นิดหน่อย อุ้ย เบิ่งเวทีไกลๆก่อนเด้อ นักดนตรีก็คือแฟนในนี่ไปแล้ว10เราเล่นว่าแวนเดอร์ขอบอหยอก แต่กะ ขอแผ่นเป็นแนวนั้น ฮะ
ปลูกนะคะเนี่ย
ว้าย ขอสิเป็นคนแสบเลยบัดนี้
แสบเลยได้งานนี้
เอาไปกินอ้ายบักหลายหนึ่ง ปลาร้ายายพืชอร่อยมาก มันเห็นในกล้อง
เก็บ ได้สดบ่
พี่น้อง พี่น้องเบิ้งคุณ ว้ายติ่ง นักร้องสาวคนเดิม อันผู้ทางหลังหันเป็นผู้อันนั้นอยู่บ่ เป็นผู้เก่าอยู่บ่ผู้ทางหลังหัน บ่แม่นบ่ เอ้า ผู้เก่าไปใส่ละ
ผู้ค้าจะเสียศูนย์มาแซ่บัวหัน เสียเซ็นแล้ว
เสียเสียนรอจากมือนั้น วันนี้ผึ้งน้อยแต่งเป็น ให้เป็นผู้ชาย
ลืมมาม่า กูหามาแล้ว มาเทล่ำสิ่งอยู่เลย
นะคะ มาพี่น้อง
โอ้เน่นบอ
ฝากติดตามที่ผึ้งน้อยคิ้วแตกแฟนเพจหน่อยนะทุกคนประมาณ2 ทุ่มเด้อ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวมาถามเบิงว่านี่กับปกกี้สิแต่งตัวเป็นหยังหรือว่าเล่นเป็นหยังถามเบิงที่แฟนเพจผึ้งน้อยเด้อสำหรับมื้อนี้กับเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
โอเคครับ แล้วติดตามได้นะคะ บ๊ายบาย
เขาเป็นไทยบ้านนี้